จะต้องเป็นนักธุรกิจก่อนครับ การเป็นนักธุรกิจ aimstar เป็นง่ายมากครับ คุณแค่ซื้อสินค้านะครับให้ครบ 1,000 คะแนน 1,000 คะแนนนั้นเกิดจากอะไรเกิดจากที่เราซื้อของที่ 5 กลุ่มหลักเมื่อกี้ ซื้อทยอยซื้อก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องซื้อทีเดียวให้ครบ 1,000 คะแนนทยอยซื้อแต่ในรอบ 1 เดือนให้ได้ 1,000 คะแนนท่านก็ขึ้น supervisor ครับ พอหลังจากขึ้น supervisor เสร็จเรียบร้อยแล้วเดือนต่อไป ท่านก็รักษาคุณสมบัติ supervisor เอาไว้ด้วยเงิน ประมาณ900 บาทหรือ300 คะแนนเท่านั้นเองนั่นเท่ากับว่าในเดือนต่อๆไปเราแค่รักษายอดแค่300 PV ครับ หรือ900 บาท หลายคนบอกว่าทำไมต้องรักษายอดเดือนต่อไปด้วย ผมก็ถามเขาว่าแล้วทุกเดือนพี่ไปซื้อของบิ๊กซีโลตัสคาฟูหรือเปล่าครับเขาบอกซื้อนั่นแหละแล้วพี่ไปรักษายอดให้ห้างเขาทำไมล่ะครับ ถูกไหมฮะเพราะงั้นเรารักษายอดให้ aimstar แล้วเราก็ได้เงินด้วยอ่ะถูกไหมครับต่อให้เรามีรายได้เดือนหนึ่งหลายแสนบาทอย่างผมรักษา900 บาท ผมก็ได้ 200,000 บาทเห็นไหมครับเพราะงั้นนี่คือความยุติธรรมของบริษัทคนไทยที่ชื่อ aimstar ต่อมาครับ แผนธุรกิจรายได้ที่เรียกว่าแผนธุรกิจ Star Matching เนี่ยมีทั้งหมดกี่ข้อเรามีทั้งหมด7ช่องทาง ช่องทางที่1คือกำไรขายปลีกกับช่องทางที่2ก็คือโบนัสสาขา 20% โบนัสส่วนบุคคล 20% โบนัส ทีมอ่อน 20% โบนัสทีมแข็ง 10-13% โบนัส Star Matching ทีมแข็งชั้นลูก 100% และโบนัส Star Matching ทีมแข็งชั้นหลาน 50% เรามาดูกันเป็นข้อๆเลยตามผมไปเรื่อยๆอันแรกครับกำไรจากการขายปลีกสำหรับส่วนตัวผมจะเรียกว่าส่วนลด เพราะธุรกิจ aimstar ไม่ได้บอกให้ท่านไปขายของนะครับ ธุรกิจ aimstar บอกให้ท่านเพียง แค่บอกต่อใช้ดีแล้วบอกต่อรายได้จากการกำไรขายปลีกมันนิดเดียวเองครับรายได้ที่ผมได้ 200,000 ถ้าท่านดูดีๆนะครับจะมีโบนัสตั้งแต่ข้อที่2ถึงข้อที่7ข้อ1ไม่มีเลย ไม่มีโบนัสข้อ1เลยนะครับคือกำไรจากการขายปลีกเพราะงั้นรายได้ที่ผมได้มาจาก aimstar 200,000 บาทต่อเดือนไม่ได้เกิดจากการขายครับเพราะงั้นเมื่อไม่ขายก็ไม่ต้องสต็อกสินค้า ใช่ไหมครับเพราะงั้นข้อ1ผมเรียกว่าส่วนลด ข้อที่2ครับ โบนัสสาขา 20% โบนัสสาขา จากอะไรครับเกิดจากตัวเราครับ เรา มีเพื่อนมีญาติ มีพี่น้องเราใช้สินค้าดีแล้วก็แค่ไปบอกต่อคนที่เรารู้จักสมมุติเรารู้จักนาย A ครับนาย A รู้จักกับเราเราแนะนำสินค้าเขาก็ใช้ดีครับเขาก็ ซื้อสินค้าจาก aimstar แล้วปิด supervisor 1,000 คะแนนนะครับเราจะได้จากบริษัท aimstar 200 บาทหรือ 20% เราไม่ได้รู้จักนาย A คนเดียวครับรู้จักนาย B ด้วยครับนาย B ขึ้น supervisor ครับ เราก็ได้อีก 20% นะครับจาก 1,000 PV นะครับเราสามารถต่อลงลึกได้ไม่จำกัดชั้น ทุกท่านครับ aimstar วันนี้ครับเป็นบริษัทคนไทยที่คุณหมอพนินทร์ ชลเกียรติออกแบบแผนธุรกิจมาทำง่ายมากๆทำแค่2สายงานฝั่งซ้ายและฝั่งขวา สองสายงานคนที่เคยทำเครือข่ายมาเขาบอกว่า binary สำหรับที่อื่นอาจจะใช่ครับแต่ที่ aimstar ไม่ใช่นะครับที่ aimstar แผนสองสายงานเราเรียกว่าแผน Dual Linear ครับ Dual Linear เนี่ย มีเอาสุดยอด4แผนมารวมกันครับ แผนที่1ที่เป็นสุดยอดเลยก็คือแผนแบบ Uni Level ท่านจะดูได้ลงลึกไม่จำกัดชั้น ลงต่อลึกเท่าไหร่ก็ได้ แผนที่2ครับ ก็คือแผน Mega Match Mega Match ก็คือการจ่ายแบบ Matching ครับ แผนที่3ครับ เอาส่วนที่ดีของ Binary มาคือ2สายงานซ้ายขวามาแต่ไม่ได้เอาเงื่อนไขการจ่ายแบบ Binary มาใช้เลยครับเอาแค่วิธีวางสายงาน2สายงานมาใช้เท่านั้น แผนที่4ครับเอาแผนแบบ stair step มาครับแต่ไม่ได้เอาเงื่อนไขการจ่ายแบบขั้นบันได stair step มาจ่ายครับเอาแบบการ qualify ตำแหน่ง เพราะแบบ stair step จะมีการ qualify ตำแหน่งครับเช่นตำแหน่งระดับ Platinum Pearl Star Ruby Star ท่านจะต้อง qualify ให้ได้3เดือน ท่านจะต้องอยู่ในตำแหน่งคะแนนท่านจะต้องให้ได้3เดือนที่บริษัทกำหนดท่านถึงจะดำรงตำแหน่งและบริษัทถึงจะรับรองท่าน นี่คือความมั่นคงถ้าเรามีนักธุรกิจ ที่มีระดับแพลตินัมขึ้นไป จะทำให้ฐานองค์กรที่อยู่ในองค์กรเรามั่นคง เพราะบางบริษัทเขาใช้วิธีใช้เงินครับอัดเงินก็ไปซื้อครับเพื่อให้ได้คะแนนเพื่อขึ้นตำแหน่งเพื่อเดือนต่อไปแล้วล่วงครับพอเขาล่วงเราก็ล่วงครับถูกไหมครับเพราะฉะนั้น ของเราไม่ได้ใช้แบบนั้น ของเราใช้แผนแบบ Dual Linear เพราะงั้นทุกท่านที่เป็นนักธุรกิจท่านต้องทราบเรื่องนี้ด้วย หลายๆคนบอกว่าเป็นแผนแบบ binary จริงๆไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นครับสองสายงานทำง่ายมากครับต่อมาครับเราไม่ได้รู้จักใน B คนเดียวเรารู้จักเพื่อนนะครับใน C สมมติเราใน C มาต่อ B ครับ C ขึ้น supervisor ก็ได้ 1,000 PV เราก็ได้อีก200 บาท A รู้จักคนของเขาเขาก็หาคนของเขามา B ก็รู้จักคนของเขาเขาก็หาคนของเขามาต่อลงแบบนี้ครับเราไม่ได้รู้จักแค่3คนเรารู้จักใน E ครับก็เอาใน E มาต่อครับแบบนี้แหละครับทุกๆคนที่เราเอามาต่อ เขาซื้อสินค้า ใน 1,000 คะแนนแรกเราจะได้ 20% จากบริษัทเพราะฉะนั้น นี่แหละครับคือโบนัสสาขา ท่านดูจุดแดงๆในหน้าจอให้ดีนะครับจุดแดงๆนี้คือสาขาเรา สาขาเรานี่เหมือน asset นะครับ เหมือนทรัพย์สินเรานะครับ ไม่มีใครมาแย่งจากของเราไปได้ แล้วเราได้ทุกเดือนนะครับ ถึงแม้200 บาทเราได้ทุกเดือนตลอดชีวิตเราและอายุขัยของตระกูลเรา เพราะเมื่อเราเสียชีวิตคนที่จะมาแทนเราก็คือลูกลูกก็ได้รับต่อ ถูกไหมครับ แล้วถ้าเกิดใน A ครับใน A เสียชีวิตครับใน A เขามีองค์กรเขาเสียชีวิตไปลูกเขาก็มาแทนครับเขาก็ซื้อสินค้าต่อพอซื้อต่อเราก็ได้เหมือนเดิมนี่ได้ตลอดอายุขัยของตระกูลไม่ใช่อายุขัยเรานี่แหละครับโบนัสสาขา ข้อที่3ครับ โบนัสส่วนบุคคลครับ ข้อนี้ ส่วนบุคคลคือตัวเรายอดธุรกิจใน 1,000 PV แรก ก็คือเรา ส่งต่อไปให้คนที่สปอนเซอร์เรา แต่ส่วนที่เกิน 1,000 PV มานี่เป็นของเราหมด หลายคนบอกว่าโอ้ซื้อเยอะๆ upline ข้างบนก็ได้ไม่ใช่ครับ upline ได้แค่1,000เดียวครับสมมุติเรามียอด 5,000 PV ส่วนที่เกิน 1,000 PV คือของเราครับบริษัทจ่ายคืนให้เราอีก 20% เรียกว่าส่วนลดซ้อนส่วนลดในข้อนี้เราได้ 20% คือเราได้ส่วนลดกลับมาอีก800 บาท ข้อต่อไปครับท่านตามผมให้ดีนะครับข้อต่อไปนี้จนถึงข้อที่7เป็นข้อที่ทำรายได้เป็น business เป็น business เลยเขาเรียกว่าโบนัสทีมอ่อนครับ โบนัสทีมอ่อนคืออะไรครับ เรามีทีมงานซ้ายขวาถูกไหมครับแน่นอนครับคนในองค์กร ก็มีสองฝั่งก็จะมีไม่เท่ากัน ฝั่งที่มีจำนวนน้อยกว่าคนน้อยกว่าก็ซื้อสินค้าน้อยกว่าฝั่งที่มีคนมากกว่าเขาก็ซื้อสินค้ามากกว่ายอดคะแนนก็ขึ้นมาไม่เท่ากันถูกไหมครับเพราะฉะนั้น ฝั่งที่มีคะแนนคนมากกว่าสมมุติขึ้นมา 600,000 คะแนนครับ ฝั่งที่มีคนน้อยกว่า มี 400,000 คะแนนฝั่งที่มากกว่าเราเรียกว่าทีมแข็ง ฝั่งที่น้อยกว่าเราเรียกว่าทีมอ่อน ข้อนี้จ่ายง่ายๆครับ 20% ครับ โบนัสทีมอ่อนคือเอา 400,000 คูณ 20% เรามีโบนัสข้อนี้ 80,000 บาทครับ ข้อต่อไปครับ โบนัสทีมแข็งครับ โบนัสทีมแข็งก็เกิดจาก จดหน้าเดิมครับข้อเดิมครับ 600,000 PV บริษัทจ่าย 400,000 เพราะเป็นการจ่ายแบบ balance ครับจ่ายแค่ 400,000 PV เพราะว่าถ้าสมมติบริษัทจ่าย 600,000 PV เมื่อไหร่ ตัวเราจะไม่ไปช่วยฝั่งอ่อน เราจะทำงานทีมแข็งอย่างเดียวเราจะไม่ช่วยฝั่งอ่อนเลยเพราะงั้นเพื่อความเป็นธรรมบริษัทคุณหมอก็เลยออกแบบมาให้เราต้องช่วยทำงานทั้งทีมอ่อนและทีมแข็ง แต่ 200,000 ที่หายไปบริษัทยกยอดไปเดือนหน้าให้เรา ไม่ได้ตัดทิ้งครับเก็บคะแนนเอาไว้ให้เราครับเพื่อคำนวณโบนัสในเดือนถัดไปเพราะฉะนั้นในข้อนี้คือ 400,000 ยกตัวอย่างคูณ 10% เราจะมีโบนัสเข้าบัญชีอีก 40,000 บาทครับนี่คือโบนัสที่จ่ายทั้งทีมอ่อนและทีมแข็ง ต่อไปครับ ผมเรียกว่า เป็นโบนัสที่สร้างรายได้หลักล้านให้กับเราครับ Star Matching ครับ Star Matching โบนัสนี่จ่ายยังไงครับจ่ายให้ชั้นลูกและชั้นหลานลูกคือใครครับลูกก็คือคนที่เราไปชวนมาทำธุรกิจโดยตรงครับเราชวนใคร เขาสมัครกับเราคนนั้นคือลูกเรา แล้วเมื่อลูกเราไปชวนอีกคนหนึ่งมาคนนั้นเป็นหลานเราครับ จะจ่ายให้ชั้นลูกและชั้นหลานครับ ข้อนี้นะครับ ใน A ครับเป็นลูกเราใช่ไหมครับ มีโบนัสทีมแข็งข้อที่5ข้อเมื่อกี้ 5,000 บาท บริษัทจ่ายให้เรา 5,000 บาทเหมือนกัน B เป็นลูกเราใช่ไหมครับมีโบนัสทีมแข็งในข้อที่5 10,000 บาท บริษัทก็จ่ายให้เรา 10,000 บาทเหมือนกัน E เป็นลูกเราครับ มีโบนัสทีมแข็ง 20,000 บาทบริษัทก็จ่ายให้เรา 20,000 บาทครับ ทุกคนที่เป็นลูกเรา มีโบนัสทีมแข็งข้อที่5เท่าไหร่ บริษัทจ่ายให้เรา 100% เท่าลูกเลยอย่างในหน้านี้เรามีลูกอยู่ประมาณ 8-9 คนรวมแล้วโบนัส 95,000 บาทบริษัทโอนเงินมาให้เราเข้าบัญชีข้อนี้ 95,000 บาท ทุกท่านครับ เชื่อไหมครับว่าชีวิตเราเนี่ย เราไม่ได้มีเพื่อนหรือคนที่เรารู้จักแต่แค่5คนหรือ10คนสมมุติ ฝั่งซ้ายมือท่าน ชวนคนมา20คน ฝั่งขวามือท่านชวนมาอีก20คน แต่ละฝั่งเนี่ย มีคนตัดสินใจทำธุรกิจ aimstar จริงๆเนี่ยฝั่งละ5คน2ฝั่งรวมเป็นเท่าไหร่ครับ10คนใน10คนนี้เขาคือคนตัดสินใจทำธุรกิจ โดยปกติ ลูปของการทำงานคนที่ทำงานจริงๆเนี่ย